สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูน ผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงาม ของคุณพ่อเฉลียวนะครับเนาะพ่อเฉลียวครับพิกัดบ้านหัวดงตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับแต่ก่อนอื่นบ่าวจูนต้องขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนก่อนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
แม่นครับแม่น
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้สนับสนุนบ่าวจูนครับโดยการดู โฆษณาในคลิปวิดีโอบ่าวจูนครับบ่กดเลื่อนบ่กดผ่านเนาะครับเนาะสนับสนุนบ่าวจูนเฮ็ดให้บ่าวจูนมีเฮียมีแห้งครับ หาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้เฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้ พอเฉลียวเพิ่นสิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่ง แม่สาวน้อย1โต
สาวน้อยหนึ่งตัวกับโคมหนึ่ง
กับ 1 โคม1โคมอยู่ไกลๆนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งแม่สาวน้อยก่อนพี่น้อง บราห์มันลูกผสมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มาคือดีดดีครับ <laughs> งัวลูกงัวบ่แม่นมา
โอ้ย
<laughs> เพิ่นได้ออกจากคอกใหม่
ออกคอกมันหาว
ออกคอกนะครับมือว่านกับฝนตกลิ้นเพิ่นก็เลยหาวแน่ครับแม่นี่นะครับแดงจนกำพี่น้องแดงองตรงเลยครับแข้งขาถือว่าสมส่วนเป็นบราห์มันลูกผสมนะพ่อเนาะ
หาวดีเป็นดี แม่น
คลิปหูดำออกโบสนะครับแข้งขาหน้าขาดำลึงกระชับลึกนะครับแม่นี่ลึกท้ายสูงประมาณ145ได้บ่พอ
145บวกดอก
ประมาณนั้นเนาะครับเนาะพ่วงหางยาว พ่วงหางยาวโค่นหางกลมใหญ่พี่น้องท้ายใหญ่ เพิ่นเต็มอยู่เด้พ่อแม่นบ่แต่ว่าบ่เต็มปานใดเต็มถือว่าเต็มเนาะครับเนาะ
แม่น เต็มปานใด แม่น
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับ 70% พุ่นล่ะพี่น้องแม่นี่แสดงว่ากินเก่งแม่นบ่พ่อ
กินเก่งโพด
กินเก่งโพด
เก่งคัก
<laughs> แสดงว่าเอาหยาเมื่อยคันว่ากินเก่งโพดนี่เอาหยาเมื่อยแต่ว่าเพิ่นหน้างามนะครับนอกนี่พี่น้องสังเกตนอกเพิ่นเด้อครับ
มันเมีย
กลมว่าเป็นงัวตัวผู้เนาะพ่อเนาะ ว่าเป็นงัวตัวผู้นะครับ
แม่น
ว่าสิว่าอย่างนั้นนุ่
นมสีนมสี
มซี
นมสี
บ่มี
บ่มีติง
ติงนะครับเนาะ
บ่มีติง
เดี๋ยวบ่าวจูนพาเบิงด้านหน้าครับหน้าหวานพี่น้องหน้าเอิกกว้างเนาะครับเนาะหน้าเอิกกว้างเรื่องบักพร้าวใหญ่ข้อสร้างงามพี่น้องตั้งชื่อไว้แล้วบ่นี่แนวนี้
บ่ได้ตั้งบ่ทันได้ตั้งชื่อเลย
บ่ พอหันหน้าเพิ่นมาทั้งทีเดี๋ยวบ่ครับโอ้พอดีเลยโอ้ดีลูกโอ้หูจักควมอยู่ตัวนี้
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
<laughs> อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นด้านหน้านะครับเป็นบราห์มันลูกผสมพี่น้อง
อยู่ดีๆลูก
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขาซื่อๆเนาะพ่อนะ
บ่ได้เฮ็ด
ถ้าเฮ็ดเขานี่กะบราห์มันเลือดสูงเลยแหละพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดเขา
หน้าเอิกกว้างครับ2คืบตัวรูดบ่าวจูนครับหน้าเอิกเพิ่น <laughs> ผสมไว้แล้วนะพอเนาะแม่นบ่
ผสมแล้ว
แม่นี่แม่นบ่
แม่น
ผสม KF31 นะครับพอรอแห่งปี
มันสมมัน
ผสมเมื่อวันที่5 กันยา
เขาใส่ แม่นล่ะเขาสิสมขาสองแล้วนี่
ถ้า2เท่าใด
ขาสองเนี่ยเพิ่นเอาอยู่วันที่24บ่24กันยาบ่
24กันยาบ่
แม่น
อ๋ออันวันสังเกตกับสัตว์นี่คือรอบแรกบ่ผ่านบ่หรือยังไง
แมนแมน
รอบแรกบ่ผ่าน
มันบ่ผ่านเขาก็เลยใส่อีกหลอดนึง
ใส่อีกรอบนึงเป็น24บ่พ่อ
แมนเป็น
อ๋อ
24 กันยา
24กันยากับอาทิตย์ก่อนนี่ตัวนี้ แม่นบ่ครับ
แมน
เพิ่งผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนะครับผสมไปแล้วรอบแรกบ่ผ่านรอบ2ใส่คอเก่า
ใส่พอเก่า
KF31 นะครับเปิดไว้เท่าใดพ่อแม่นี่
K31 คือเก่า เปิดไว้เก็ตที่
75,000 บาท
15,000 บาท
ราคาห้อง
ราคาห้อง
นะครับเนาะ75,000 บาทนี่คือราคาห้องพี่น้องเอ้ยโตจริงแดงจนกำนะพ่อเนาะแดงองค์ตรงเลยครับพี่น้องประกันทกประกันถอนคือเก่าอยู่บ่พ่อ
ประกันทกกันถอน
ครับ หลังไงขวัญอยู่หม่องนั่งทับนะครับหลังเปพี่น้องอู้สุดยอดเลยนะครับ75,000 บาทราคาห้องนี่คือแม่ที่หนึ่งบ้านพี่น้องไปเบิง แม่โคมนะครับแม่โคมนี่เพิ่นเป็นลูกกระทบแม่นบ่พ่อ
แม่นเป็นลูกกระทบ
เป็นลูกกระทบครับแม่เพิ่นนี่ท้ายสูงประมาณ160บวกพี่น้องท้ายแม่นะครับ160บวกนะครับเดี๋ยวเบิงแม่ก่อนเด้อพี่น้อง
เว้ย โอ้ น้องขี่
แข้งขาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
แมนแมน
อาบน้ำแล้วไปนอนลุกขึ้นมาขี่เต็มคือเก่า <laughs> อีพอเพิ่นมา
ขี่คือเก่า
<laughs> บ่เต็มจังได๋ก็คอกจืนก็ดอ <laughs> เพิ่นได้ลูกจักโตล่ะครับพ่อ
ลูกแรกนี่แหละ
ลูกแรกที่ย่างอยู่แม่นบ่
ย่างอยู่เนี่ยลูกสองนี่บ่คันหูว่าผ่าน
ลูก อ๋อท่านนี่ฮู้
บ่คันหูว่าผ่านอยู่ในห้อง
ผ สมยังไว้
เพิ่นงัวเพิ่นสมไว้ บ่นั่นไว้สมโตบ่มันไว้
อ๋อพ่อบามันเนาะครับเนาะ
พอมามันไว้
แม่นี่ส่งลูกเก่งนี่พี่น้องลูกเพิ่นจักเดือนก็พอว่า
มันสิงัวสิเข้าฮัก8-9 เดือนแล้วบ่
8-9 เดือนบ่พี่น้องเบิ่งที่ล่ะครับ
8-9 เดือนแล้วล่ะ
เหตุผลที่ว่าเพิ่นส่งลูกงามเพราะว่าหนึ่งคือเป็นบราห์มันเลือดสูงโอ้
โอ้ย
ยกระโดด <laughs>
มาโพดแน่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  โอ้ย
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
อย่ายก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 ลก
<laughs>
แน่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 
ให ญ่เกือบซ้ำเอื่อยเลยนะครับบ่ได้เฮ็ดเขาซื่อๆพี่น้อง หลังเป กล้ามเนื้อดีเนาะพ่อเนาะกล้ามเนื้อดีหลังใหญ่แข้งขายาวสมส่วนถือว่าถ้าเทียบกับลำโตเพิ่นนี่ถือว่าขาใหญ่เนาะพ่อขาใหญ่นะครับพี่น้อง
ดี ไง
ลำโตเพิ่นก็ยาวดื้อพอสมควรเด้พี่น้อง <laughs> หายห่วงนะครับ
คักทั้งดื้อนี่ มึงลูกเบิ้งนั่น
ที่กระดังดีดดองๆก็คือพ่อบามันคือกันบ่พ่อ หรือว่าลูกผู้ใดนี่
มันพอบ่ฮู้จักพอมันน่ะมันมาน้ำเขาเขาบ่บอกพอมัน
เออ เป็นตามวนคัก
โอ้ย <laughs> เตียงลูกอย่าตีพอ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 แล้วพอแล้ว
เศร้าหยอกกัน
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
บอกกอกเน็กเด้อ <laughs>
พอแล้วพอแล้วเอา
โอ้สุดยอดนะครับ8-9 เดือน
มา 8 เดือน
ลัก
9 เดือน
ประมาณ8 เดือน 9 เดือนกำลังย่านบกกอกเบ้าจุนเน็กกันนะ <laughs> กล้ามหลังเพิ่นใหญ่พี่น้องกล้ามหลังเป็นคู่สองสันเลยครับ นี่คือ อีกโคมหนึ่งที่พ่อเพิ่นเปิดเนาะครับเนาะเปิดไว้เท่าไดครับพ่อราคาโคมนี่
เปิดไป150,000
150,000 บาท ราคาห้อง
150,000 บาทราคาห้องต่อรองกันได้อยู่ดอก
ครับบานนี้ ครับบานนี้ถ้าพี่น้อง
คุยกันได้
เพิ่นอยากได้งัวพ่อนี่โทรมาหาพ่อเบอร์ใดครับ ครับ
0621312017
ครับ พอเฉลียว
แม่น
พิกัดบ้านหัวดงตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องโอ้ยประเภทดื้อไม่กลัวตีหัวเนี่ย
<laughs> คักอีหลีดื้ออีหลียอม
คักอีหลีเลยครับว่าได้ออกจากคอกยักเทือหลายนะครับเนาะ
มันบ่ได้ออกคอกมันละดื้อ
ท้ายใหญ่พี่น้องกล้ามเนื้อดีแม่นี่เพิ่นทรงลูกงามนะครับไปบ่นเอื้อยได้นั่น
น้อยน้อย เบิ่งลูกเบิ่ง
ดึงออกจากกัน 150,000 บาทนี่คือราคาห้องสำหรับโคมนี่พี่น้องลูกหนึ่งนะครับแม่เพิ่นนี่ถือว่า โครงสร้างดีลำโตยาวนะครับลูกกระทบใหญ่
โอ้ย ก็ตั้งผ่านเขาอีหลีเด้บางทีล่ะบางทีล่ะ
บางทีแหละมาเตะเสือกแม่เอ้า
โอ้ย โอ้ย
โอ้ลำโตยาวพร้อมพี่น้องแม่นี่นะครับกล้ามเนื้อโอ้บ่าวจูนมักกล้ามเนื้อแห้ง
คือกันว่ามันหลานสาวรถดื้อ
เพิ่นเฮ็ดเขาท่านบ่นอแบบนี้นอ
นะ
นี่แม่หน่อยเฮ็ดเขาท่านบ่นอ
พ่อกับบ่ฮู้จักคือกันเพราะมันใหญ่ปานนี้มันจะเฮ็ดได้บ่
แต่ว่าเฮ็ดได้อยู่ดอกประมาณ7 เดือนเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าสิแผลหายยากเพราะว่าแผลสีใหญ่หมอเพิ่นเคยเว้าให้ฟังอยู่เบิ่งที่เด้อพี่น้องไปกวนเอื้อยดีดี 150,000 บาทราคาห้องเนาะครับเนาะ
ราคาห้อง
แล้วก็แม่นั่นเขาเรียกว่า75,000บ่
70,000 75,000
75,000 บาทนี่คือราคาห้องที่พอเพิ่นตั้งไว้ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณพอเฉลียวมีอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งง่วงงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ